มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์ ในโหมดท้าดวลนะครับ ช่วงนี้ชอบมากเลยครับ โหมดท้าดวลเนี่ย นะครับ พบกับคุณ วิรัตเหรอฮะ วิรัตนะ โหแต้ม300กว่าเลยครับโหมดท้าดวล ถือว่าค่อนข้างสูงนะ โหมดท้าดวลตอนนี้มันเป็น Free style นะครับ หมายถึงว่า ตัวหมากที่เขาจัดวางในแต่ละรอบเนี่ย มันจะแปลกๆนะ เกมแรกที่ผมเล่นวันนี้ผมตกใจเลยเดินไปทีสองที พอจะขยับเฮ้ยไอตัวนี้อยู่อย่างนี้เอ้ยม้าอยู่อย่างนี้ เรืออยู่อย่างนี้ แล้วในแต่ละเกมเนี่ยจะ ตัวหมากเรียงกันไม่เหมือนกันนะครับ เม็ดไม่ตรงตากันด้วยนะบอกให้ <laughs> นี่เขาจะเรียงหมากให้ตรงกันนะครับ โคนตรงโคน ม้าตรงม้านะครับคู่ต่อสู้สตันอยู่นะครับตอนนี้ แต่ผมเล่นแล้วผมชอบนะ อันนี้เดี๋ยวเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการประยุกต์ว่าใครจะเดิน รูปหมากได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยฮะ มันขึ้นแบบเดิมไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้นะ มันขึ้นแบบใหม่ๆแปลกๆ นะครับ วิธีการเดิน นะครับเราไปยึดติดรูปแบบเดิมไม่ได้นะ เพราะว่าตัวหมากที่จัดวางเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับมันไม่เหมือนปกติอะพูดง่ายๆ ขึ้นไว้ครบก่อนนะ นี่เลยนะครับ นี่เรามาทางนี้เลยนะเพราะขุนเขาอยู่ทางนี้นะครับ แต้มพันทุน300กว่านี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะบอกให้ นะครับ แล้วขุนเราก็อยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> กินตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับเราขึ้นไปเลย แต่ขุนเราก็มาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดที่เขา เรียก จุดยุทธศาสตร์ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาขุนหลบไปก่อนนะ ดีไหมหรือว่าไม่หลบหรือว่ายังไง เอาหลบก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวจะบุกทางนี้แหละ เดี๋ยวจะไม่ได้เป็นอันบุกนะครับเพราะมันติดขุนเราด้วยไง เอาหลบมาก่อนเลยนะเรา เอาขุนเคลื่อนแล้วก็หลบมาเลย เราให้เขากินเลยนะ ให้กินเบี้ยตัวริมเนี่ย เขาจะกินหรือเปล่าก่อนนะเขาต้อง คิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมหลบขุนไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้กินนะครับ หลบครับ ไปละโอเคคราวนี้ มามะมามา <laughs> นะครับ ชอบนะ ขึ้นแบบไอ้นี่งงๆกันดีอะ จะทำอะไรครับเนี่ย ทิมไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ม้าเขาจะทำอะไรกับเรานะครับเราทิ่มเปิดบ้านตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวก็กินมาแล้วก็เม็ดกินไปก่อนนะจ๊ะ รู้แล้วเอ้ยโหตาคาดแต่ไม่เป็นไรช่างมัน เนี่ยผมเนี่ยเป็นโรคอะไรไม่รู้น้ำมันมือนี่ไวมากเลย แต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นครับ ให้กินเลยนะตัวข้างเนี่ย โอ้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 เจ็บเดี๋ยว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  เม็ดมันฟรีเนี่ยจะรีบเดินใจเย็นดิ จะเดินโคนขึ้นไปผูกก็ไม่ดีนะครับ อ่ะมา ไม่อยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไปก่อน จะกินเหรอครับมางั้นเอามา จะกิน2ก็ได้นะครับแต่ต้องเอาเรือกินเดี๋ยวเขาจะซ้อนเรือแล้วนะ เราก็ไม่สนนะเรากินตัวนี้ก่อน ใครเขาจะให้กินล่ะจ้าแม่หนู กินให้มันออกไปด้านข้างเลย โอ้ไม่น่ากินเลยแล้วเราเป็นโรคมือไวมากเลยนะ เรานี่มือไวมากเลย นะครับ
U
ก็หลบมาครับ บินไปก่อนแล้วกัน แหมให้กินเหรอเอา เขาหลบทำไมวะเขาไม่เอาเม็ดกินอ่ะ เขามองไม่เห็นเหรอครับหรือว่ายังไงอะไรยังไง เอา ไม่กินไม่กินนี่ผมอีกนะ ผมกินนี่เลยแล้วกัน ไปขึ้นไป กลับสิครับ ไป ไปก่อน เฮ้ยเห็นตาลุกไม่ได้เหรอเนี่ย โอเคครับจบเกม มาครับมาชมโหมดท้าดวลอีกนะ อีกสักรอบนึงนะครับ ช่วงนี้โหมดท้าดวลเขากำลังจัดหมาก ท้าดวลนะครับแบบ Free style นะครับ Free style ไงดูดิครับเนี่ยดูการวางตัวหมากเลยครับงงคู่ต่อสู้น่าจะ stun นิดนึงนะครับมาถึงขึ้นขุนก่อนเลยนะครับ <laughs> นึกว่าโคนะครับขึ้นมาเนี่ย อ้าวขอท้าดวลอีกนะครับอ้าว การขอท้าดวลนี่คือเป็นการเพิ่มเดิมพันนะได้สิ มาเลยนะครับ เอ้ย ขึ้นไปเลยครับลอยเบี้ยไปเลย นะ ไปอีกจ้า มาทางนี้ โคนม้าเม็ดไปอยู่ทางโคนเม็ดไปอยู่ทางนู้นเว้ย เดี๋ยวมันไม่เข้าทรงนะเดี๋ยวก่อนนะ มานี่ ไป ตั้งแต่เล่นหมาก Free style มาเนี่ย 3-4 เกมนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะ มันเป็นอะไรที่แบบ ใช่เลย <laughs> มันเขาเรียงตัวหมากมาให้เราคิดเองนะครับว่าเราควรจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะ ดูมั่วซั่วดีอะครับ <laughs> ดูมั่วซั่ว ผมก็เดินไปให้เขากินทำไมวะเนี่ย เหมือนเรารีบเดินนะพูดถึงนะเอาคนนี้มาก่อน เขาแทงมาก็หลบครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะ เรากินนี่เลยค่ะ เอากินค่ะ ลุกไหมอ่ะ ถ้าลุกอย่าปิดนะ ขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันครับ จะต้องแลกทำไมล่ะครับ ชอบแลกเหรอ เขาหนีไปแล้วนะครับ กำลังจะทิ่มเลยอ่ะ ม้าก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับติดอยู่นะครับม้าเขานะ ไปเอาโคนขึ้นมาให้เยอะๆแยะๆก่อน ไป มานี่ อยากกินกันเลยจ้า มานี่ ไม่ใช่หรอกครับเดี๋ยวเขาจะแทง เนี่ยแทงโคนผมเนี่ย ชีวิตดูวุ่นวายจริงๆนะครับ ก็หลบสิครับ มานี่มานี่มานี่โอ้ จะมาลงมาลุก มาขึ้นตอนนี้ ไปสิครับ โอ้ ขออนุญาตลุกก่อนแล้วกันครับ คุณทริปเปิล 3K นะครับ อ๋อคุณทริปเปิล KKK ได้จ้าไม่มีปัญหา นะครับปัญหาไม่เกิดนะ โอเค